สวัสดีครับมาพบกับช่องแมวมึน Studio วันนี้เรามาดูวิธีเปรียบเทียบอายุแมวกับอายุคนกัน จากก้อนขนตัวน้อยๆเท่ากับกำมือ กลายเป็นแมวยักษ์ที่แค่นอนทับเราก็ทำเอาเราหายใจแทบไม่ออกในภายในไม่กี่เดือนนี้เอง สาเหตุที่เป็นแบบนี้นั้นก็เพราะว่าแมวนั้นมีอายุขัยที่สั้นกว่ามนุษย์มาก โดยอายุขัยของแมวนั้นมีเพียงแค่ สิบสามถึงสิบห้า ปีเท่านั้น ดังนั้นอัตราการเติบโตของแมวนั้นจึงเร็วกว่าคนมาก จากลูกเด็กสู่แมวผู้ใหญ่โตเต็มวัยก็ใช้เวลาสั้นกว่าเด็กทารกไปสู่เด็กอนุบาลซะอีก ถ้าเปรียบเทียบกันปีต่อปีแล้วอายุแมวสองปีนั้นมีการเติบโตเท่ากับมนุษย์วัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นช่วงที่ทั้งร่างกายและสติปัญญาของแมวนั้นเติบโตเต็มที่แล้ว หลายๆคนก็คงอยากจะให้แมวของเรานั้นเป็นลูกแมวตัวน้อยตัวเล็กน่ารักที่มองเราเป็นพ่อแม่แมวมากกว่าแมวผู้ใหญ่ที่เย่อหยิ่งมองเราเป็นทาสคอยเทอาหารอยู่แล้ว แต่จะไปห้ามไม่ให้แมวโตนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นในวันนี้เรามาทำความเข้าใจอายุขัยแมวเมื่อเทียบกับอายุของมนุษย์กันเถอะ เพื่อที่เรานั้นจะได้รับมือกับการเติบโตของแมวนั้นดียิ่งขึ้น อายุขัยแมวนั้นเป็นยังไง แมวนั้นอายุแมวเมื่อเปรียบเทียบกับคนโดยเฉลี่ยแล้วเราจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ปี ต่อ เจ็ดสิบห้า ปีของมนุษย์ โดยอัตราการเติบโตที่เร็วแบบนี้ เมื่ออายุแมวอายุได้เพียงหนึ่งปีก็นับว่าเป็นแมววัยรุ่น เทียบเท่ากับเด็กอายุ สิบห้า ปี และเมื่ออายุแมวนั้นอายุได้สองปีก็เทียบเท่ากับผู้ใหญ่อายุ ยี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นช่วงที่ทั้งการเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย สติปัญญา ความจำ รวมถึงทักษะการคิดวิเคราะห์ของแมวนั้นอยู่ในจุดที่สูงสุดเลยทีเดียว นี่จึงทำให้คุณน่ะเห็นการเจริญเติบโตของแมวได้อย่างรวดเร็วภายใน ศูนย์ถึงสอง ปีแรก และเริ่มรู้สึกว่าแมวนั้นไม่โตขึ้นหลังจากอายุที่แมวประมาณ สองถึงสาม ปี นั่นก็เพราะแมวนั้นของคุณโตจนสุดแล้วนั่นเอง นอกจากจะทำให้อาหารบุฟเฟ่จนมันอ้วนไม่หยุด ซึ่งการที่เรารู้อายุของแมวนั้นเปรียบเทียบกับคนได้แบบนี้จะทำให้คุณนั้นสามารถวางแผนการเลี้ยงแมวได้อย่างง่ายยิ่งขึ้น เช่นแมวนั้นชอบกินอะไร ให้อาหารตรงกับวัยของแมว ให้เวลาเหมาะสมกับความต้องการของแมวในแต่ละวัย เราเทียบอายุแมวกับคนยังไง ใครที่เป็นมือใหม่ด้านการตกเป็นทาสของแมว มือใหม่ในการเลี้ยงแมวนั่นเองก็อาจจะสงสัยว่าแมวนั้นอายุขัยเท่าไหร่ และอายุแมวเปรียบเทียบกับคนอย่างไร โดยความที่หน้าตาของแมวนั้นน่ารักตั้งแต่เด็กยันโต และในบางช่วงอายุเราก็มองไม่ออกว่าแมวนั้นเป็นแมวเด็กหรือแมวโต เช่นแมวอายุสามปีกับแมวอายุแปดปีนั้นอาจจะมองไม่ค่อยออกเลยว่าตัวขนาดไหนอายุมากกว่า ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถคำนวณอายุของแมวได้อย่างแม่นยำ ก็จะมีประโยชน์อย่างมากต่อการดูแลสุขภาพของแมว เช่น หากเราไม่รู้ว่าแมวของเรายังอยู่ในวัยช่วงเด็ก ก็อาจจะให้อาหารสูตรแมวแบบแก่ แล้วก็อาจจะทำให้แมวนั้นขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตในช่วงนั้นได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นแมวนั้นป่วยง่าย ภูมิคุ้มกันต่ำด้วย อายุแมวเมื่อเปรียบเทียบกับคนเร็วกว่ากี่ปี โดยสัดส่วนการเจริญเติบโตของแมวนั้นเป็นอัตราเร่งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงปีแรกๆ นั่นก็คือช่วง หนึ่งต่อสิบห้า ของอายุคน และก็อายุแมวหนึ่งขวบเท่ากับ สิบห้า ขวบของอายุของคน และก็ค่อยๆลดลงในช่วงปีต่อๆมานั่นก็คือ หนึ่งต่อเก้า หรือแมวอายุสองขวบเท่ากับ ยี่สิบสี่ ปีของมนุษย์ เฉลี่ยแล้วปฏิทินชีวิตของมนุษย์หนึ่งปีจะเท่ากับ สี่ ปีของอายุของแมวนั่นเอง เมื่อเปรียบเทียบอายุแมวกับอายุคนแล้วแมวอายุขัยนานไหม แมวนั้นถือเป็นสัตว์ที่มีพัฒนาการอย่างรวดเร็วมาก โดยเฉพาะ สอง ปีแรกของช่วงชีวิตแมว ที่ถือเป็นว่าโตเต็มวัย และเทียบได้กับอายุมนุษย์คืออายุ ยี่สิบสี่ ปี หลังจากนั้นแมวนั้นจะเริ่มชะลอการเติบโตลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเริ่มเข้าสู่ช่วงชรา โดยสามารถสังเกตได้จากลักษณะขน นิสัยรวมไปถึงเสียงร้องของแมว ซึ่งเมื่อเทียบกับอายุของแมวกับคนแล้ว แมวมีอายุขัยน้อยกว่าคนถึง ห้าสิบ ปีเลยทีเดียว เอาละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องแมวมึน Studio ด้วยนะครับ วันนี้แมวมึนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ